ถามว่า มนุษย์เกิดมาไม่เหมือนกัน บางคนมีอายุน้อยบางคนมีอายุยืนเป็นต้นเพราะเหตุอะไร สมเด็จพระเจ้ามิลินภูมินทราธิบดีมีพระราชโองการตรัสว่า พันเตนาคเสนะ ข้าแต่พระนาคเสนผู้เป็นเจ้าผู้ประกอบด้วยปัญญาอันประเสริฐ มนุษย์ทั้งหลายเกิดมาในโลกนี้มิได้เสมอกัน อัปปายุกา บางคนมีอายุน้อย บางคนเกิดมา ทีคายุกามีอายุยืนพระหวาพาธาบางคนมีอาพาธเจ็บป่วยมาก อัปปาพาธาบางคนมีอาพาธเจ็บป่วยน้อย อันเยทุพพนา บางคนมีผิวพรรณวันนะอันชั่ว อันเยวันนะวันตาคนอื่นบางพวก มีผิวพรรณวันนะอันงามอเปสักขา บางพวกมีอานุภาพน้อย มเหสักขาบางพวกมีศักดานุภาพมากอปะโภคาบางพวกมีสมบัติน้อย พหุโภคาบางพวกมีสมบัติมาก อัญเยนีจา คนอื่นบางพวกมีสกุลอันต่ำ อัญเยอุจจกุลิโน คนอื่นบางพวกมีสกุลอันสูง อัญเยทุปปัญญาคนอื่นบางพวกมีปัญญาน้อย ปัญญวันตาบางพวกมีปัญญาวิเศษ เกนะการเนนะด้วยเหตุเป็นไฉน พระนาคเสนจึงวิสัชนาแก้ไขตอบไปว่า มหาราชะ ขอถวายพระพรบพิตรพระราชสมภารผู้ประเสริฐ รุกขาอันว่าต้นไม้ทั้งหลายอันเกิดมา อสมกาไม่เสมอกัน อันเยติติกาต้นอื่นบางต้นขมขื่น อันเยกตุกา ต้นอื่นบางต้นเผ็ดร้ายกาจ อันเยกาสายะวาต้นอื่นบางต้นเฟือนฝาด รุกขชาติบางต้นหวาน กัสสะเหตุเหตุการเป็นไฉนณบพิตรพระราชสมภาร สมเด็จพระเจ้ามิลินภูมินทราธิบดีมีพระราชโองการตรัสว่า พันเตนาคเสนะ ข้าแต่พระนาคเสนผู้เป็นเจ้า รุกขชาติเหล่านี้เป็นด้วยพืชต่างๆกันพระนาคเสนมีเถรวาจาว่า ชั้นใดก็ดีมหาราชะ ดูรานะบพิตรพระราชสมภารผู้เป็นมหิสราธิบดี คนทั้งหลายนี้เกิดมาไม่เหมือนกัน เพราะกุศลากุศลกรรมกระทำไว้ต่างๆกัน สมด้วยพระพุทธฎีกาสมเด็จพระภควันตะบพิตรพุทธสัพพัญญูเจ้าตรัสไว้ฉนี้ กัมมัสกาสัตตา กัมมทายาทากัมมโยนีกัมมพันธุกัมมปฏิสรณา กัมมังสเตวิภัชติ ยะทิทังหีนัปปนีตตายาติ กระแสพระพุทธฎีกาตรัสโปรดไว้ว่า สัตตาอันว่าสัตว์โลกทั้งหลาย อันจะเกิดมาในโลกนี้ มีลักษณะต่างๆกันโดยประเภท กัมมัสกา เหตุเพราะผลกรรมที่ตนได้กระทำไว้ กัมมทายาทาบางพวกก็มีกรรมเป็นเชื้อสาย กัมมโยนีบางพวกก็มีกรรมเป็นกำเนิด บางพวกก็มีกรรมเป็นเผ่าพงวงศา บางพวกก็มีกรรมเป็นที่พึ่ง ตกว่ากุศลกรรมและอกุศลกรรมสองจำพวกนี้ แบ่งสัตว์ให้เป็นสองจำพวกออกไป ให้เป็นหินะจำพวกหนึ่ง ให้เป็นประณีตจำพวกหนึ่ง คือแต่งดีแต่งชั่ว ที่ฝ่ายกุศลก็แต่งให้ดี ที่ฝ่ายอกุศลก็แต่งให้ชั่วช้า นี่แหละพุทธฎีกาโปรดไว้ชนี้ สมเด็จพระเจ้ามิลินภูมินทราธิบดี ทรงฟังก็มีน้ำพระทัยโสมนัสตรัสว่า กัลโลสิสาธุสะ พระผู้เป็นเจ้าวิสัชนานี้สมควรแล้ว กัมมนากรณปัญหาเป็นคำรบสี่จบเท่านี้